ราตรีและสมปองเป็นสามีภรรยากัน แม้ทั้งคู่จะรักกันมาก แต่ก็มีปัญหาระหองระแหงกันเพราะว่าการเงินไม่ดีไหนจะบ้านไหนจะรถทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองจืดจางลงเป็นอย่างมาก วันหนึ่งสมปองมาบอกกับราตรีว่าเขาจะไปทำงานที่โตเกียว และจะไปหลายสัปดาห์ด้วยไม่ต้องเป็นห่วงผมนะ สมปองเสียใจมากที่ราตรีไม่ยอมมาส่งเขาที่สนามบิน โดยที่เขาไม่รู้เลยว่าราตรีแอบปลอมตัวสะกดรอยตามสมปอง และติด GPS ไว้กับเขาผัวฉันมันต้องมีชู้ที่ญี่ปุ่นแน่ๆต้องตามสืบให้สิ้นสงสัย และเมื่อมาถึงญี่ปุ่น สมปองก็โบกรถแท็กซี่ขึ้นไปอย่างไวทำให้ราตรีตามไม่ทัน บ้าเอ้ยจะทำยังไงดีนะทันใดนั้นน้องดีๆก็ปรากฏตัวขึ้นมา พี่ต้องการรถเช่าหรือเปล่าคะเช่ารถกับดีๆเลยนะคะ1วัน 13,000 เยนเท่านั้นค่ะราตรีคำนวณจากค่าเงินเฮ้ยไม่ถึง 3,000 บาทต่อวัน เลยตัดสินใจเช่าเลยสะดวกสบายแบบนี้ ราตรีชอบ ไม่ทราบว่าคุณราตรีจะเช่ารถไปทำอะไรล่ะคะขับเที่ยวโตเกียวหรือเปล่าคะอะไรนะคะ พี่สงสัยว่าสามีจะมีชู้ก็เลยจะมาเช่ารถเพื่อตามจับชู้ เรื่องนี้น่าใส่ใจค่ะน้องดีๆจะไม่มีวันพลาดแน่นอนขอแอบตามไปด้วยคนนะคะ อยากรู้อยากเห็น และน้องดีๆก็กระโดดเกาะหลังคารถทันที เช่ารถกับดีๆเรนท์อะคาร์สะดวกสบายง่ายขับรถไปทั่วโตเกียวได้เลย เพียงแค่วันละ 13,000 เยนเท่านั้น ลูกค้าคะมึงขับดีๆ ฟรีประกันครอบคลุมผู้โดยสารทุกคน ค่าเช่าบัตร ETC บริการเสริมที่นั่งพิเศษสำหรับเด็กคาร์ซีทและบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน JAF 24 ชั่วโมง ใครคือเมียน้อยกู ราตรีผลักประตูร้านเข้าไปแล้วตะโกนดังลั่น ทันใดนั้นสมปองที่กำลังเสิร์ฟอาหารอยู่ก็สะดุ้งตกใจ ราตรีคุณมาทำอะไรที่นี่ นี่มันอะไรกันคะทำไมคุณแต่งตัวเป็นชุดเมดสาวได้ เรื่องนี้ผมอธิบายได้ครับราตรีเดี๋ยวขอผมไปเปลี่ยนชุดก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ตกใจหมดเลยเนี่ยคุณมาไม่ทันตั้งตัว ผมรู้ว่าสถานะทางการเงินของเรากำลังลำบาก ผมเลยมารับจ้างทำงานที่นี่ เงินมันดีมาก ผมไม่อยากให้ที่รักของผมลำบาก พอราตรีได้ยินคำตอบ ก็เข้าไปโผกอดสามีด้วยความรัก เธอเข้าใจผิดที่แท้สามีทำเพื่อเธอ น้องดีๆได้เห็นภาพเหตุการณ์ทั้งหมดก็ซึ้งใจเป็นอย่างมาก ความรักมันเป็นอย่างนี้เองสินะ หนูอยากมีผัวกับเขาบ้างแล้วอ้ายฟิน เหตุการณ์นั้นทำให้ราตรีขับรถกลับประเทศไทยอย่างมีความสุข และสามีของเธอเองก็มีความสุขมากเช่นเดียวกันที่ราตรีกลับไปแล้ว เพราะว่าเกือบโดนจับได้แล้วโว้ยเครียดแทบตายขอมาปลดปล่อยที่นี่บ้างไม่ได้หรือไง เมียดันตามมาได้ซะงั้นเฮ้ยสาวๆมาสนุกกันต่อเถอะ เรื่องของราตรีกับสมปองจะเป็นอย่างไรต่อไปไม่รู้ แต่ถ้าเรื่องเช่ารถเที่ยวโตเกียวแล้วล่ะก็ดีๆเลนอาคาเท่านั้นครับ